ท่านใดที่กำลังหาทาวน์เฮาส์หลังใหญ่ ในทำเลสุขุมวิทตอนปลาย งบ เจ็ดถึงสิบ ล้าน แนะนำที่นี่เลยค่ะ พลัส ซิตี้พาร์ค สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กิ๊กจาก Propodyssey Agency วันนี้กิ๊กพามาดูทาวน์เฮาส์นะคะ ในหมู่บ้าน พลัส ซิตี้พาร์ค สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง นะคะ ซอยวชิรธรรมสาธิต สามสิบเอ็ด หลังนี้นะคะ ยี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ตารางวา สี่ชั้น สองร้อยสามสิบ ตารางเมตร หน้ากว้าง หก เมตรนะคะ จอดรถได้ สอง คัน เอ่อ สามห้องนอน สี่ห้องน้ำนะคะ หลังนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มีผู้เช่าอยู่นะคะ แล้วก็ผู้เช่าออกไปได้ สองสาม เดือนละ เมื่อสักครู่หน้าบ้านที่เราดูเนี่ย เจ้าของได้ทำการปรับปรุงตรงพื้นที่จอดรถหน้าบ้านแล้วนะคะ ก็เอ่อลงเสาเข็มใหม่นะคะ ปูกระเบื้องใหม่แน่นหนาไม่ทรุดละนะคะ แล้วอันนี้คือชั้นหนึ่งนะคะ ชั้นหนึ่งเนี่ย เอ่อ ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อ โต๊ะรับประทานอาหาร แล้วเจ้าของก็ทำครัวไทยไว้ด้านหลังตามที่เห็นนี้นะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะทำเป็นห้องทานข้าวก็ได้นะคะ หรือว่าบาง บางหลังเขาก็จะทำเป็นออฟฟิศ อันนี้เป็นห้องน้ำรับแขก มีห้องเก็บของใต้บันไดด้วยนะคะ แล้วก็บางท่านก็จะ built-in ตู้เก็บรองเท้าอะไรแล้วแต่ท่าน เอ่อ ดีไซน์เลยนะคะ หมู่บ้านเนี้ยอายุประมาณสัก สิบหก ปีละ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด หลังนะคะ มีถนนเมนถนนเดียวเองนะคะ แล้วก็เอ่อจะเป็นซอยย่อย ซอย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นต้นไปนะคะ บ้านเนี่ยง่ายๆเลยมีแค่สอง type นะคะ สี่ชั้นกับ สาม ชั้นนะคะ เอ่อ สี่ชั้นเนี่ยคือ type เดียวกันหมดเลย สองร้อยสามสิบ ตารางเมตรนะคะ ต่างกันที่ว่าตำแหน่งบ้านเนี่ยอยู่ตรงไหน ทิศเหนือทิศใต้นะคะ อย่างหลังนี้ตั้งอยู่ทิศเหนือ ทีนี้กิ๊กพาขึ้นมาดูบนชั้นสองแล้วค่ะ นี่คือจุดเด่นของบ้านเลยนะคะ Double Volume High Ceiling ประมาณสัก หก เมตรนะคะ นี่คือจุดเด่นของ เอ่อ หมู่บ้านนี้เลยนะคะ ซึ่งส่วนเนี้ยส่วนมากเนี่ยลูกบ้านเขาก็จะตกแต่งเป็นห้องนั่งเล่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นวิวนะคะ ก็มันจะเป็นซอยเนาะ ซอยเนี่ยก็จะมีบ้านซ้ายขวานะคะ ตรงข้ามกันนะคะ ประมาณสักซอยละประมาณสิบหลังนะคะ มีระเบียงเล็กๆตรงส่วนนี้นะคะ ซึ่งชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีส่วนข้างหลังเดี๋ยวเราจะแพนไปให้ดูนะคะ นี่แหละค่ะ ตรงส่วนนี้เนี่ยบางท่านเนี่ยก็จะทำเป็นห้องนอนที่สี่ยังได้เลยนะคะ เพราะว่าทางริมขวาที่กิ๊กกำลังเดินเข้าไปที่เขาทำเป็น pantry อยู่เนี่ย ที่จริงตรงนี้ทำเป็นห้องน้ำได้นะคะ บางหลังทำเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำของห้องนอนที่สี่ เพราะส่วนเมื่อกี้สามารถทำเป็นห้องนอนที่สี่ได้เลย กิ๊กบอกจุดเด่นที่กิ๊กคิดว่าเป็นจุดเด่นของทาวน์เฮาส์ที่นี่นิดนึงนะคะ เอ่อ กิ๊กคิดว่าทาวน์เฮาส์ที่เนี่ยขนาดพื้นที่เนี่ยใช้สอยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ เอ่อ เขาจัดวาง layout ได้ค่อนข้างเป็นสัดเป็นส่วนที่ดีนะคะ หมายถึงว่าเราสามารถดัดแปลงห้องต่างๆให้ตรงกับการใช้งานของเราได้ เช่น ถ้าสมมุติว่า เอ่อ มีสมาชิกเยอะ เราก็อาจจะดัดแปลงห้องนอนเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอยากจะทำเป็นโฮมออฟฟิศด้วย คืออยู่อาศัยด้วย แล้วก็ทำเป็นออฟฟิศด้วย ที่จริงเราก็สามารถดัดแปลงชั้นหนึ่ง หรือแม้กระทั่งชั้นสองอ่ะ เป็นออฟฟิศได้เลยนะคะ ชั้นสาม ชั้นสี่ เราก็ใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย สังคมที่นี่ค่อนข้าง เอ่อ ดี แล้วก็เป็น international นิดๆ เพราะว่า เอ่อ มีทั้งคนไทยและคนต่างชาติ กิ๊กขายบ้านที่เนี่ยไปได้หลายหลังแล้ว แล้วส่วนมากก็จะเป็น เอ่อ ภรรยาคนไทย สามีต่างชาติ หลายหลังเลย แล้วก็ผู้เช่าเนี่ย ส่วนมากก็เป็นต่างชาติทั้งนั้นน่ะนะคะ กิ๊กคิดว่าน่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างชาติสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างหนึ่งระบบการจัดการหมู่บ้านของที่เนี่ยค่อนข้างดี ดูแล้วสะอาดปลอดภัยนะคะ มี มีรปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีกล้องวงจรปิดเนี่ยส่องเข้าทุกซอยของหมู่บ้านเลย เอ่อ ที่นี่ไม่ได้มีสระว่ายน้ำหรือฟิตเนสนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้ใหญ่มากเนาะ มีแค่หนึ่งร้อยแปดหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้มีพวก facility อย่างนั้นนะคะ อันนี้ตอนเมื่อสักครู่นี้เรามาตอน เอ่อ อยู่ที่ห้อง Master Bedroom นะคะ อันนี้พิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือเจ้าของท่านเนี้ยเขาต่อเติมตรง Double Volume อะค่ะ ให้มันยื่นออกมาเมื่อสักครู่เนี้ยให้เป็นที่ อ่า ให้เป็น wardrobe ให้เป็น walk-in wardrobe ตรงเนี้ยค่ะ อันนี้คือส่วนต่อเติมนะคะ Original เนี่ยมันถึงแค่ประตูที่ปิดตรงนี้นะคะ เอ่อ คิดว่าเจ้าของอาจจะเห็นว่ามันเล็กไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อยากจะเปิดกระจกตรง Master Bedroom ด้วย เพราะฉะนั้นก็อยาก ก็เลยยื่นทำเป็นที่ยื่นออกไปเลยเพื่อให้เป็นตัว เอ่อ walk-in wardrobe แทนนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้น สี่ แล้วนะคะ Master Bedroom เมื่อกี้เป็นชั้น สาม อันนี้เป็นชั้น สี่ อีก สอง ห้องนอนนะคะ ซึ่งทั้งสองห้องนอนเนี่ย ก็มีห้องน้ำในตัว แล้วก็ไซส์แบบใหญ่เลยนะคะ วางเตียง king size ได้สบายๆนะคะ มี built-in wardrobe เยอะแยะ หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าท่านไหนอยากจะแบบ มีเสื้อผ้าเยอะเนี่ย ก็ จัดตู้ได้เต็มๆเลยนะคะ เพราะมี space ค่อนข้างเยอะ นะคะ อีกอย่างหนึ่งของหมู่บ้านนี้อยู่สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะคะ ซึ่งซอยนี้ก็ทะลุไปได้หลายซอยเลย อ่อนนุช อุดมสุขนะคะ สุขุมวิท ศรีนครินทร์ไปจนถึงบางนา เพราะฉะนั้นเนี่ย ขนส่งสาธารณะที่ใกล้เนี่ย ถ้าเป็น บี ที เอส ก็เป็นสายสีเขียว สถานีปุณณวิถีหรืออุดมสุขก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลืองที่เพิ่งสร้างเสร็จเลยก็เป็นสถานีสวนหลวงรเก้านะคะ เอ่อ แล้วก็ตรงเนี้ยซอยเนี้ยเป็นซอยชุมชนเนาะ หมายถึงว่าเป็นสถานที่ที่คนอยู่อาศัยกันเยอะนะคะ เป็นแหล่งชุมชนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีทั้ง ตลาดสด Community Mall นะคะ เอ่อ อย่างเช่น True Digital Park อะไรแบบนี้เนาะ เอ่อ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากเข้าชมบ้านเพิ่มเติมนะคะ แจ้งกิ๊กได้ตลอดเวลานะคะ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ